ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะนำเหรียญนะครับปั๊มเงินปั๊มทองของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ พิธีเสาร์ห้า สิบเอ็ดกันยาสองห้าหกสี่ มาให้เพื่อนๆชมกัน สำหรับหลวงพ่อเนี่ยนะครับ หรือหลวงปู่ที่ท่านเรียกมหาศิลาหรือหลวงปู่ศิลาเนี่ยนะครับ หลังจากปีหกสี่ไปแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเก็บนะ ถ้าจะเก็บเก็บพอประมาณ เพราะหลังๆนี่จะเป็นพุทธพาณิชย์แล้วนะครับเพื่อนๆเล่นพระแบบนี้ถ้าไม่ชอบไม่มีทุนทรัพย์จะคิดหวังค้ากำไรจะติดมือ เหมือนหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัดนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดู หรือมือเหรียญไอ้ไข่หรือองค์พ่อจตุคามนะครับเพราะเดี๋ยวนี้วงการพระเครื่องเป็นพุทธพาณิชย์นะครับเพื่อนๆผมเองนี่หลังปีหกห้านี่ก็แทบจะไม่มีเลยอ้าวเรามาดูตัวตัดกันก่อน นะครับเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองนี่ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับเพื่อนๆลองดู ลองดูลองดูอ่าลองดูตัวตัดกัน หยาบประมาณนี้ห่างประมาณนี้เหรียญหนานะครับเพื่อนๆเหรียญหนาเลย ด้านหลังนะครับดูนะครับ จะมีหมายเลขกำกับ นะครับ เป็นโค้ดตอกลงไปนะครับดูหูเหรียญ ด้านบนก็จะมีโค้ดตอกเห็นไหมครับด้านบน เดี๋ยวผมจะชี้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เขาเรียกว่าเหรียญปั๊มเงินปั๊มทอง มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ก็เป็นลักษณะเหรียญขอบนะครับ เพื่อนๆจะเห็นขอบสูงนะฮะเป็นเหรียญเว้านะเป็นแอ่งนิดหนึ่งนะฮะ เราจะเห็นขอบขอบเหรียญตรงนี้ นะครับ เว้าลงไปนะครับเพื่อนๆเราดูเม็ดเกษาการแกะนี่ต้องบอกว่าแกะได้ละเอียด เพื่อนๆดูที่เม็ดเกษา หรือเส้นผมของท่านนะครับ แกะค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วดูขอบดูพื้นนะครับดูจะมีแอ่งเดี๋ยวผมจะเอียงให้ดู นะครับเก๊มีหรือยังผมไม่ทราบ เพราะไม่ได้ตามนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อผงนี่มีแล้วนะครับเพื่อนๆดูกันให้ดีอ่าดูที่เม็ดตา ดูเส้นหน้าผากนะครับดูครับความคมชัด เหรียญแท้เป็นยังไงแต่คิดว่า ถ้ายังไม่มีเร็วๆนี้ก็คงจะตามมาแล้วครับ เพราะเดี๋ยวนี้พระเก๊มาเร็วตามหลังมาเร็วมาก เพื่อนๆดูธรรมชาติเหรียญให้เป็น นะครับดูด้าน ล่างเดี๋ยวผมพยายามจะโฟกัส ที่ตัวอักษรให้ดูอ่ะลองดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ลองดูพื้น นะดูตัวอักษรธรรมชาติของการแกะบล็อก นะครับ ถ้าคนจับเหรียญ นะบ่อยๆ ดูหูเหรียญดูคอเหรียญนี่ก็ ก็ทราบนะครับเพื่อนๆ ดูการเจาะดูการปิ้น ดูตัวตัด ตัวตัดประมาณนี้ อาจจะมีหลายตัว แต่ความหยาบ หรือว่าล่องมันจะไม่ห่างกันเพื่อนๆเพราะมันอยู่ในยุคเดียวกัน นี่ก็ตัดสุดเกือบทั้งเหรียญนะครับแต่ฟันค่อนข้างที่จะหยาบ ระยะห่าง ระยะไฟของช่องก็อยู่ประมาณนี้ เหรียญปั๊มเงินปั๊มทองนะเพื่อนๆราคาก็หลักร้อยปลายๆถึงหลักพันต้นๆไม่เกินพันห้า ถ้าเพื่อนๆมีเงิน นะครับก็เก็บไปได้ แต่อย่าเก็บเยอะเพื่อนๆอย่าเก็บเยอะไม่ได้พระใหม่ แล้วก็มี ลูกศิษย์ลูกหาที่ปั่น กันอยู่ เป็นธรรมดาครับทุกวงการอ่ะมาดูโค้ดตอกด้านบน นะครับด้านบนนี้ก็เข้าใจว่าเป็นโค้ดหอยสัง นะครับดูขอบการปิ้นของเหรียญ นะครับดูพื้นเหรียญ เนี่ยโค้ดตอกเนี่ยมันจะดูง่ายเนี่ย เราจะเห็นเส้นเสี้ยนในร่องต่างๆความคมกันความคมของร่องก็จะไม่เสมอปะเสมอกัน ไม่เหมือนโค้ดหล่อในบล็อกเรามาดูที่ หูเหรียญรูเหรียญ รูเจาะ เห็นไหมครับธรรมชาติจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ เหรียญหนาครับเดี๋ยวผมลองวัดความหนาเพื่อนๆดู ว่าเป็นอย่างไรหนาเท่าไหร่ จับเลย เหรียญเนี่ยหนาอยู่ประมาณกี่มิล หนึ่งมิลสองมิล สามมิลสามมิลนิดๆนะครับเพื่อนๆสามมิลนิดๆก็ถือว่าเป็นเหรียญที่จัดว่าหนาแล้วเป็นเหรียญแอ่งท้องกระทะนะครับ โฟกัสกันให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองเนื้อทองแดง นะครับเหรียญนี้ พันปลายๆพันต้นๆนะครับพันต้นๆถ้ามีกล่องก็ไม่เกินพันห้าสวยๆเลขสวยๆงามๆถ้าเกิดว่าไม่มีกล่อง ก็ร้อยปลายๆนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับ ดูกล่องกันอีกครั้งหนึ่ง บารมีสิริจันโทรุ่นปั๊มเงินปั๊มทอง สิบเอ็ดกันยา สองห้าหกสี่พิธีเสาร์ ห้าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไป ขอบคุณครับ